ดึกๆแล้วเราจะเห็นอะไรเวลาเรามองไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนหนูเห็นอะไร
มันมืด
นก
นกแล้วเห็นอะไรอีกคะ
ไม่
นกฮูก
เวลา
นกฮูกแล้วเจออะไรอีกจะรู้เลย
แม่ เจองูไม่เจองู เจอนกฮูกเจอพระจันทร์เจอดาว
อ่ะ
เจอหน้ามันมีเท่านี้
เจอพระจันทร์กับดาวไหนตรงไหนมีไหม
แล้วก็ฝนตก
ตอนดึกๆ
เออเก่งลูก
เจอพระจันทร์ไหมลูกนี่พระจันทร์กับดาวอ่ะพามาหาก่อนต่อไปคนนี้
เจอ อันนี้ easy มาก
บอ
ปอ
อือ
อือ
งอบึงไม้โท
ปึ้
บึ้งหน้าบึ้งใครทำหน้าบึ้ง
ง
โอเคดอ
อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก
เจอแมลงเหรอ
มาบึง
ทำหน้าบึ้ง
ใช่ อ่ะต่อไปตัวนี้ตัวอะไร
อันนี้รบกวนหนูเลยหนูทำไม่
ซันนี่ซันนี่เพื่อนขอว่าอย่าเพิ่งรบกวนนะ
เบาๆนะ
อ่ะตัวนี้อะไรคะ
ดอ
ดออือ
อือ
งอ
งอ
ดึง
ดึง
ไหนใครดึงดึง
นี่
ดึง
แล้วหัวเหรอ
เขาเหนื่อยหรือเปล่าตอบ
เขาไม่เหนื่อยหรอก
เหรออันนี้ล่ะคะอันนี้ตัวอะไร
ผอพือ
หอ
ผอ
อือ
อือ
งอผึ่งไม้โท
งอ ผึ่งไม่โทพึ่ง
พึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แผ่นอะไรแผ่นโรตีอ่ะ
อ่ะโอเคนี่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 เจน่าเจน่าใจเย็นลูก นี่มันโชคดีนะเมื่อกี้หนูอ่ะอ่านตัวนี้อยู่คือผึ้ง
พึ่ง
ผึ้งคืออันไหนลูกผึ้งคืออันนี้แต่หนูอ่ะ ดินสอหนูดันไปอันนี้ไปแล้วหนูต้องใจเย็นๆนะคะเวลาทำข้อสอบอะ
แต่หนูไม่รู้อันนี้หนูอ่านแล้ว
โอเคอ่ะหนูเอาผึ้งไปหาผึ้งก่อนลูก
อันนี้ easy
เออ อันนี้คือบึงบออึงอบึง
ทำได้ยังคะ
ใช่
ไป
อันนี้โคตรง่าย
เออ
ง่ายมากๆ
โคตรง่ายง่ายแต่ภาษาอังกฤษอีก
หรอนะแพรไม่ค่อยชอบภาษาไทยเลย
ใช่ ใช
อ่ะ
่
เริ่มกันเลยถ้าง่ายมากๆอันนี้ตัวอะไรคะ
ว้าว
อ
อ
อือ
อือ
pot ต่อไปนี่คืออะไรคะ
จุด
เดี๋ยวมันมาตรงนี้มันโดนไอ้ตรงนี้หรอกลูก
จุดก็คือ dot
ดับ
d no
นี่มายายการให้
wait dot นะน้องเจน่าดูนี่ d o t
เอามาสิเดี๋ยวยายทำให้
dot
เอาอีก
น้องเจน่าต้องดูนะ
เอาส่งมา
d
เดอเดออ
o เธอ
เธอ
เธอแสดงว่าต้องเป็นตัว T สิลูก
แล้วตรงนี้ งัดนี้อันนึง
ใช่
หน
ไหนหนูหาสิคะ
ูจับตรงนี้สิจับตรงที่ยายจับนี้
ตัวทีเหรอตัวที
D
เออ
ดีดี
O T dot
ทีที
no D O T dot
เด
ไม่ได้ของสั้นเหรอ
ท
ใชี่
ทีนี้ชนแก้วกัน
อ้าย แก้วมานี่จะเสร็จไหมเนี่ย
เออ นั่นน่ะดิ อื้อหือน้ำอร่อย
หกแล้วเห็นไหม
ไปเอาผ้ามาเช็ดไปเอาผ้ามาเช็ดลูก
ไปหยิบผ้ามาเช็ดเลยลูก
No เจน่า
เจน่าไม่ให้กินแบบนี้ลูก
มันเป็นหมามันเป็นแมวเหรอ
ไม่ดีไม่ดี ตอนนี้เอาไปเช็ดอ่ะ
เฮ้ย
ล้างเช็ดก่อน
เจน่าขา
วาย เอาอันนี้ให้เสร็จก่อนลูกจะเสร็จละ D O T dot ต่อไปนี้คืออะไรคะ
เร็วๆเหลืออีกนิดเดียว
นั่ง
ใช่ นั่นก็คือ sit
สิ
S I T sit
อ่ะซัน ถือ
เย้เย้
เอาเล่นได้
เย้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 
อะไร
เกินน่ะ
อ่ะโอ้โห
โอ้โห
เอา
อันนี้
เฉียบนี่
ชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย
อุ้ยจ้าจ๋า
โอ้ ย
จ้าจ๋าลูก
ชนเบาๆชนเบาๆ
จ้าจ๋าจ้าจ๋า
ชนเบาๆหน่อยโอ้โห
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวแม่ต้องทำเป็นน้ำปั่นให้เนาะ
อืม
โอ
โอ้โห เดี๋ยวเวลาพ่อกั้บแม่ดิงกันก็มีเหมือนกัน
นี่ซันเดี๋ยวเย็นจะชวนพ่อดิ้งเลย
จัดไปโอ้โห
อ้าว
กระโปรงเปียกเหมือนกันเปียกหมดเลยอ่ะ
เธอ
เธอ
hot
hot
ไหนคะก็คือ H O T hot
H O T
ต่อไปนี้คืออะไรคะ
หม้อ
หม้อเก่งมาก ภาษาอังกฤษคือ
ตั้งได้ไหม
P
เอาแบบ
R
เพอ
ไหนลูก
เพอ
เอา
R
อา
กลมๆหรือเอาแบบไหนลูก
T
เธอ
pot
ผัก
เก่งมาก
อยากกินน้ำ
น้ำเหรอลูกตอนนี้เอาน้ำให้เฮ้ย แก้ววะ แก้วใหม่เปล่า
หนูอยากเอาแก้วใหม่
พอเราแก้วใหม่ตอนนี้มา
ไม่จะทำก่อน
ดูต้องมา4 5แล้วก็6 7 8 9
เก่ง
9อีกแล้ว
เก้าอีกแล้ว โอเค คราวนี้ เจน่านี้นะ เจน่าดูดีๆ อันนี้เขาเรียกว่ามัน
ยังไม่
10
มีสองหลัก
ไหนเอาออกได้ยังลูก
10
4
4 ใช่คราวนี้เวลามันมี
โอ้เก่งนี่
มาตรงนี้
สองหลักหลักที่มันอยู่ทางด้านนี้นะ
เออ
หลักที่มันอยู่ทางนี้เขาเรียกว่าหลักหน่วย
อันนี้มันใหญ่ไปต้องเอาอันเล็กหน่อย
หลักที่มันอยู่ทางด้านนี้นะคะ ขยับมาเขาเรียกว่าหลักสิบ เราจะบวกเลขกันทีละหลัก อ่ะ เจน่าดูก่อน
ลองอันนี้ลองอันนี้แกะดูได้ไหม
บวกทีละหลักนะลูก อ่ะ อันนี้หนูบวกเริ่มจากหลักหน่วยก่อน4บวก3ใช่ไหมคะ
เอามีดดาบ
ใช่
เอาไหน
อะมีดดาบอันเล็กๆสีแดง
ดึงสีออกมา
ไม่ใช่ หนูทำเหมือนบวกเมื่อกี้นี้เลย
ขอฟังไม่ต่อแล้วก็ทำให้สีม่วง
4 บวก 3 เอาเลขมากไว้ในใจ
ๆนะ
ไม่รู้ว่าทำ
ชูเลข
สี่ เอาสีไว้ในใจชูขึ้นมาเล็กน้อย
เดี๋ยวครับ
ใช่ 4
สี่แล้วก็ห้าหกเจ็ด
ไม่ ยังไม่ใหญ่ขึ้นนะ
ใช่
โอ้ยอย่า
เจ็ดอีกแล้ว
อย่าขึ้นสูงแล้ว
เสร็จแล้วตรงนี้เขามีอีกหลักหนึ่ง เขาไม่มีใครบวกด้วย ก็คือดึงเขาลงมาได้เลย ปึ๊บ หนูก็เขียนเลข1ตรงนี้
อืม
ต่อไปอันนี้เจน่าใจเย็นๆ
10 11
17อันนี้นะคะ มี2หลักใช่ไหม
อันนี้ อยากรบกวนคันที่
ใช่ซันนี่อย่าเพิ่งรบกวนเพื่อน
ใช่
อ่ะ
แบบนี้น้องตาลไม่เอาลูกไม่แกล้งเพื่อนลูก
ซันนี่ไม่เอาไม่ทำแบบนี้สิ
ไม่ตั้งใจ
เพื่อนทำกันบ้านอยู่
ไม่น่ารักเลย อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ อันนี้มีสองหลักเหมือนเดิม
หนูเวลาตอนทำกันบ้านยายก็อยู่เฉยๆ
ปิดหลักนี้ไว้ก่อนบวกทีละหลักอ่ะ
ยายไม่ได้รบกวนซันเลย
ปิดหลักอันนี้ไว้ก่อน
ตาลนั่นแหละ
เปิดก่อน
ใช่ เดี๋ยวกันนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ
เอาหนึ่ง
อืมหมดละเห็นไหม
ยัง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 ทำใจเย็นๆ บวกหลักทางด้านนี้ก่อนเอาอันนี้นะแพรปิดไว้ก่อนนี้
อ่ะมาลูกมา อ่ะ
อ้าว 5 บัวก 1
มาห นมาหายายก่อน
5 บวก 1
หันมาหายายก่อนเอาปากแนบก่อน
ทำยังไงลูก
เอา เลข5ไว้ในใจครูสู้มา1 นิ้ว
ห้า
5 6
อ้าวหกหนูขยับไปให้ตรงหลัก
กินอะไรเบ
เออ
กินพิซซ่า
หกหกหกเอาใหม่ลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หกนะ เลขหกนะเอา
หนูคิดว่ามันคือ9อ่ะ
เขียนเลขหกก่อน
แล้วก็ 2
เดี๋ยวกันนะลูก เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ นี่ไม่ใช่เลขหกนะคะ
เลข6เหรอ
หกต้องเขียนอย่างนี้นะ อืม อืม ไม่เหมือนกันนะ หัวเห็นไหมหัวมันอยู่ข้างนี้ใช่ไหมลูก เอาใหม่ นี่ไงเหมือนคนนี้เหมือนคนนี้นี่คือเลขหกนะ อ่ะคราวนี้หนูบวกหลักหนึ่งละ หลักต่อไป
2
อ่ะ ใช่
2ดึง2ออกมา
ใช่ เขียนเลขสอง เขาไม่มีใครบวกด้วย ต่อไป อันนี้บวกทีละหลักเหมือนเดิม อ่ะแพรปิดเลขหนึ่งไว้ก่อน
โอเค
หกบวกสามทำยังไงลูก
เอา6ไว้ในใจครูสืบ3มา6แล้วก็7 8 9 9อีกแล้ว
ใช่อ่ะเขียนให้ตรงหลัก เขียนให้ตรงหลัก
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อ้าว มีใครบวกด้วยไหม ไม่มีดึงลงมาเลย เสร็จแล้ว ห้องเจน่าเขาให้ขีดลงมาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะว่าห้องซันนี่เขาไม่
R
L
L
girl
O
ไหน girl อยู่ไหนบอกแม่ก่อน เออ
เก
ใช่ ต่อไป
ตัวเอง
นี่คือตัวอะไรคะ
E A
T ไม่ใช่ลูก T
T A
L
L ทำไม
L
L
tall ไหนคนไหน
tall
tall คะ ต่อไป
W E L
L
L
well คืออันไหนคะ
L
well คืออันนี้ ต่อไป อันสุดท้าย B
B A L
L มันมี L สองตัวนะลูก
L
B A L L อ่านว่าอะไรคะ
B B A L L
คืออะไรคะ ball
Ball
No ball
อันนี้ทำยังอันนี้ตอบยังเนี่ย
W
W A L L
wall ไหน wall อยู่ไหนคะ
wall
No เดี๋ยวใจเย็นๆ wall คืออันไหนลูก เดี๋ยวค่อยๆดูก่อน No wall คือกำแพงนะ อ่ะ
อันนี้ง่ายๆมาก
bell
Easy
โอเค
B E L L
bell เก่งค่ะ เห็นไหม easy จริงๆ อ่ะ ต่อไปอันนี้ เซน่าก็ต้องอ่านก่อนนะ นี่คือตัวอะไรคะ
ยอยักษ์
อ่านหนูก็อ่านแค่ยอนะลูก ยออือ
ยอ อือ
มอ
มอ
ยืม
ยืม
หนูก็เขียนยอตรงนี้ลูก
แม่แพ้แต่หนูไม่มียังหนูปะ
นะถ้ามียืมได้ อ่ะ ค่อยๆเขียน
ยอยักษ์ก่อนเหรอ
ยอยักษ์ ใช่ ยอ
ยออาบา
ยอ อือ อือ อือก่อนลูก ไม่เอา อือก่อนลูก อึ๊บ แล้วก็อีกจุดหนึ่งลงมาขีด ตึ๊ด ตึ๊ด อย่างนี้นะคะ นี่คือสระอือ แล้วก็มอ
มอ
โอเค สวยมาก แต่ว่าขอตัวเล็กลงนิดนึง ต่อไป
ได้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะล่ะ ตัวอะไรคะ
ลอลิง
ลอ หนูก็อ่านว่าลอ
รออาลา
อือ
รอรอ รออือมอ
ลอ อือ มอ ลืม
รออือรอมือ
ลออือมอ
อะไรยกมืออะไรลูก
รออือมือรอ
อาที่มันเกิดตังเคยลืมรองเท้า
ลอ
รอ
อือ
อือ
มอ
มอ
ลืม
ลืม
ลอ ลอลิง ลอ อือ สระอือ มอ ลืม อ่ะ ต่อไป ตัวอะไรคะ
พอฟัน
ฟอ เก่งลูก ฟอ
ฟอ อื
อือนอ
อมอ
นอ
มอ
นอ
นอ
อ่ะ ฟอ อือ นอ ฟืน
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 ฟืนมันคืออะไรอ่ะ
ฟืนเอาไว้สำหรับเวลาเราไปก่อกองไฟ เวลาเราไปแคมป์มันลูก มันทำมาจากไม้
โดนโดนยาย
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าฟืน เด็กเปิดเสียงดิ
น้ำ น้ำ
เรียนไม่มีหูฟังเหรอ
อย่าเปิดเสียง
เด็กทำกันบ้าน
อืม
ฟอ
เอาข้างบน
หนูเขียนลูก ฟออือนอ
เออไปข้างบน
ฟืน
บน
ฟอ
มาเล่นกับซันหน่อย
อือ
เดี๋ยวสิฉันต้องกินข้าวก่อน
อืม นอ
เอาลูกอ้าปาก
เป็นตำรวจคนนี้เป็นโจร
นอ
เออ
ก็คือขับเร็วมาก
เก่งลูก
เหรอ
เขาเขียนเริ่มได้
อืม
ต้องนั่งฟังว่า
แล้วเนี่ย
ได้ละเริ่มถูกแล้วแม่
ต้องฟังเอาฟัง
ฉันก็เล่นแล้วยายป้อนข้าว
ถูกอยู่นะ
เหมือนเขาเขียนได้เยอะขึ้น
น้องเจนน่าก็อยากเล่นละ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว หนูตั้งใจทำจะเสร็จแล้ว
โอเคค่ะแต่มันมีบวกเลขนะคะ
อันนี้ easy สุดๆ อันนี้ easy กว่าภาษาอังกฤษอีก
จริงเหรอ
จริง ลองอันนี้นะลูกอ่ะ
แม่แอร์คะ
หนูก่อนลูกเดี๋ยวหนูอ่านก่อนลูก
แม่แอร์คะแต่ฟังสอนเจมา ตอนที่บวกแดงอะ
อยากทำด้วยกันได้เดี๋ยวซันนี่
ทำไมอันนี้มันแห้งเร็วจังอะ
โอ้นี้มันจะแห้งเร็วมากแป๊บเดียวมันก็จะแห้งแล้วลูก อ่ะอีกนิดนึง3อันอ่ะเดี๋ยวได้เล่นละค่ะตัวอะไรคะบอกก่อนลูก
พอดีน้องซันกินข้าวหมดพอดี
มอ
ปอ
เลยได้เล่นกันเลยลูก
ปออ
อื
ี
ออือ
อือ มอ
นอนอ
แล้วหนูลูกสาวหนูมา
นอ
เอาใหม่
หายายลูก
ปอ
ปอ
อย่าให้ยายเรียก
อือ
อือ
เยอะ
นอนอ
มอ นอ
อ่ะ
เร็วรถเข้าค่ำแล้วลูก
ปอ
ปอ
อือ
นี่รถไปโทรไว้
อือ
นอ
เตรียมโทรไปแล้วนะ
นอ
ปืน
ปืน
จ้า
ปืนแบบปืน
ยาย
ปึ้งปุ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 ้ง
<laughs>
ใช่อ่ะเขียนเลยลูก
ยายครับ มีคนกำลังลืน
เวลาแม่สอนนะเขามีความสุขกับการเรียนอะ
ยอ กันเต็มเลยเหรอ
จริงแม่บัวสอนรู้กันมาก
นะครับครับ
เขาได้นะเขาเก่งนะ
เขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังบัวเวลาเขาสอน
นี่เขาเขียนเก่งด้วย เจน่าเขียนเก่งขึ้นเยอะเลยลูก
อันนี้ easy มากเลยเหรอ
easy เลยอันนี้จะ super easy
easy
easy ต่อไปนี้คือตัวอะไรคะบอกก่อน
มออา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลูก
ตอเต่า
คอควายนะคะดูหัวมันนะลูกหัวมันอยู่ตรงนี้นะคอ
แล้วก็พี่คนเขาขึ้นหมด
คอ
อือ
แล้วเหรอ
อือ
นอนอ
มอ นอ
เอาใหม่ลูก
หมดแล้วเหรอครับ
คอ
ครับครับ
คอ
หมดแล้วเหรอ
อือ
อือ
ครับ
นอ
นอ
คืน
คืน
ใช่เหมือนนะแพรคืนให้เจน่า เจน่าก็
อันนี้ไม่ใช่ของหนู
อ๋อนี่อันนี้ของเจน่าคืนให้
อันนี้ของแม่แพรเหรอ
เขียนเลย อันนี้ของน้องเต้ซันนี่ไปขอน้องเต้มาใช่ไหม อ่ะ
มันจะแห้งแล้วอะซันนี่
มันจะแห้งแล้วลูกอ่ะ
อ่ะ
คอ
น้องซันมา
คอนะลูกหมุนหัวให้ถูกเออเก่ง
ไปครับ
อือ
คุณซันนี่ครับ
คือหนูเขียน easy มาก
มาเร็ว
ใช่นอ
นะ
เก่งลูกตัวสุดท้ายแล้วนะตัวนี้ง่ายมากๆ
ฮันนี่อยู่นิ่งๆหน่อยเดี๋ยวฉันเรียนหนังสือ
เออตอนนี้ไปด้านนู้นก่อนมันรบกวนเพื่อนนิดเดียวเดี๋ยวลูกเหลืออีกตัวเดียวจะเสร็จแล้วลูก
มัน แอนทำมันจริงนะเขาเหรียญตัวใหญ่
เจน่าเขียนตัวใหญ่เออโอเคจ้า
นี่นะทำไม